วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ณ ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตำบลจองคำ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายอัครเดช วันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานการประชุมกรรมการผู้ตัดสิน ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาอบจ.แม่ฮ่องสอนคัพครั้งที่ 19 ประจำปี 2567 โดยมีนางเรณู ณ นักวัฒน์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะผู้บริหารอบจ.แม่ฮ่องสอน คณะกรรมการ กรรมการผู้ตัดสิน ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาเข้าร่วมกิจกรรม ในการประชุมครั้งนี้มีการแบ่งกลุ่มย่อยประชุมตามชนิดกีฬา และการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันกีฬาแต่ละชนิดกีฬา มีกำหนดจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 20 กรกฎาคม ถึง 12 สิงหาคม 2567 แข่งขันเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ และวันหยุดพิเศษ ที่โรงเรียนอบจ.บ้านจองคำ กำหนดวันแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆ ดังนี้ ฟุตซอล แข่งระหว่างวันที่ 20 กรกฎาคม ถึง 12 สิงหาคม 2567 ตะกร้อลอดห่วงสากล วอลเลย์บอลชายหาด เซปักตะกร้อ แข่งขันระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 สิงหาคม 2567 เปตอง แข่งขันระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 สิงหาคม 2567 ผู้สนใจชมการแข่งขัน สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook อบจ.แม่ฮ่องสอนคัพ และเพจ